พยากรณ์อากาศวันนี้และ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศหนาว ส่วนภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบน สำหรับภาคใต้ตอนล่างมีฝนน้อย เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย และทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อ่าวไทยตอนบน และห่างฝั่งทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ประชาชนบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่าง ควรระมัดระวังคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งในระยะนี้ไว้ด้วย ฝุ่นละอองในระยะนี้ ประเทศไทยมีการสะสมของฝุ่นละออง หมอกควันอยู่ในเกณฑ์ดี เนื่องจากมีการระบายอากาศดี กรุงเทพและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส รายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน ในกรุงเทพมหานคร เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกา ค่าเฉลี่ยของกรุงเทพมหานคร ยี่สิบห้าจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ขณะที่ค่ามาตรฐานคือ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สาม อันดับของค่าฝุ่น PM2.5 เขตสูงสุดในกรุงเทพมหานคร หนึ่ง เขตปทุมวัน สามสิบแปดจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สอง เขตจตุจักร สามสิบหกจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สาม เขตสาทร สามสิบสี่จุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ช่วงนี้สภาพอากาศหนาวเย็นแล้ว และมีฝุ่นละอองมาก ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพไว้ด้วยครับ ฝากกดติดตามเพื่อสนับสนุนช่อง Thailand Minutes ให้ด้วยครับ ติดตามข่าวสารและความเป็นไปของประเทศไทยได้ที่นี่ Thailand Minutes